โอ้ อะไรอ่ะมันเปรี้ยวคือทุกคนฟังเสียงนะ ทุกคน น้องมันเต่าจริงนะนี่ไปปิ้งมา เหมือนถ่านไม่ร้อน ทำไมถ่านมันดูไม่ร้อนเลยอ่ะ จะมีน้ำฉ่ำๆหน่อยทุกคนใช่ใช่นี่คือฉันมันคือมาร์ชเมลโล่ที่เป็นหน้าสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องขันตินะครับคลิปนี้นะครับเราจะมากับการรีวิวขนมดังจาก TikTok ซึ่งเราจะมาดูกันว่าอันไหนน่ากินตาบ้างเป็นทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศมาไม่รอช้ากดไลค์คลิปนี้กดติดตามช่องขันติแล้วใครที่ชอบสั่งของกินจาก TikTok คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นทุกคนอย่าลืมนะครับตอนนี้ขันติไข่เยิ้มแพ็กเกจใหม่และอัปเกรดรสชาติแล้วครับตอนนี้นะครับจะมีความเป็นรสส้มอร่อยสุดๆแบบนี้เลยนะครับฉลากก็จะเป็นคำว่าขันติไข่เยิ้ม ใครอยากได้นะครับทุกคนติจะปักตะกร้าไว้ให้กดสั่งตรงนี้ได้เลยนะครับกับขันติไข่เยิ้มอัปเกรดทุกคนดูตรงปกไม่จกตาต้องขันติไข่เยิ้มเท่านั้นครับมาดูคลิปแรกกันก่อนเลยครับ โอ้ อะไรอ่ะมันเปรี้ยวเหรอทำไมเขาทำนะ อุ้ยเขาเทมาเป็นทรายคือมันเหมือนอะไรเป็นลูกอมแบบทรายๆหรือว่าเป็นแบบน้ำตาลอยากลองมากมันจะเปรี้ยวหรือมันจะหวานมาลองดูกันได้มาแล้วครับทุกคนอันนี้ที่สั่งมานะครับจากใน TikTok นะครับทุกคนซึ่งเหมือนเขาจะละลายค่อนข้างเยอะแล้วแต่มันยังมีความแบบเนื้อทรายๆเดี๋ยวเราลองมาเทใส่ถ้วยกันนี่อุ้ย เฮ้ยมันคือแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงอะเป็นแบบกัมมี่บอนบอนนะหรอขูดลงไปแบบนี้เลยอุ้ยอยากรู้รสชาติมากว่ามันจะหวานหรือเปรี้ยวหรือแบบยังไงไม่รอช้าเรามาชิมกันในคลิปเขาจะแบบเอามือหยิบนะทุกคนนี้มันจะเป็นแบบลูกๆเคลือบน้ำตาลแบบนี้ ไอ้บ้าเปรี้ยวเธอ sour คือทุกคนฟังเสียงนะ เปรี้ยวเป็นวุ้นกรอบที่เปรี้ยวมาก โอ้ย ไอ้
ร้านเฉาก๊วยเต่าน้อย
เฮ้ย มันคือเต่าจริงหรือเฉาก๊วยอะตีเห็นคลิปนี้นะครับตีก็ไปตามหาว่ามันมีขายจริงเหรอเฉาก๊วยที่เป็นแบบรูปเต่าจ้าดูสิว่าน้องจะเป็น มีสีขา เฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนเต่าจริงคน น้องมันเต่าจริงน่ารักเดี๋ยวเลี้ยงเต่ากันดีกว่าครับติจะเตรียมน้ำผลไม้อันนี้เป็นน้ำผลไม้นะครับปล่อยเต่าลงอ่างตื้อ เหมือนเลี้ยงเต่าจริงๆเลยหวัดดีตัวน้อยน่ารักจัง กินกับนมน้ำผลไม้ สดชื่น หยุดไม่ได้เดี๋ยวอิ่มไปเมนูต่อไปครับ แค่มองเนี่ยก็เหมือนเป็นเซตของธรรมดาใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้ว นี้ กินได้หมดเลย มีผักเคลอบกรอบนะคืออันเนี้ยถ้าไม่บอกนะครับทุกคนจะคิดว่าเป็นเนื้อวากิวแต่จริงๆแล้วน้องเป็นสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ผักเคลอบกรอบพร้อมน้ำจิ้มซึ่งน้ำจิ้มเนี่ยเป็นพริกเกลือหอมๆ เธอมันคือสตรอเบอรี่หรือเนื้อแน่เนี่ยเอามาวางบนถ่านแบบนี้ไปปิ้งมา เหมือนถ่านไม่ร้อน ทำไมถ่านมันดูไม่ร้อนเลยอ่ะ ถ่านกรอบเนี่ย กินถ่านอร่อยกว่า ถ่านอร่อย
ถ่านกินได้
รสไหม คือมันไม่รสปิดได้เพิ่มช็อกโกแลต จิ้มนะครับทุกคนนี่เป็นจิ้มแบบนี้นี่ อร่อยมากกินแก้มกับผัก อุ๊ยอร่อยมาก และไอตัวที่จิ้มเนี่ยคือมันนัวทุกคนมันเป็นแบบไม่ใช่พริกเกลือแค่แบบ แค่เผ็ดหวานทุกคนมันจะมีความแบบ เค็มนิดๆนัวๆเผ็ดนิดๆนะครับ อร่อยว่ะ ดูหยุดมันได้ดูใกล้ๆว่าเนื้อสตรอเบอรี่เป็นเม็ดๆสตรอเบอรี่แบบนี้เลยที่รัก แล้วแบบมันมาอะแดปมันเหมือนว่าเป็นปงเป็นปิ้งแต่ถ้าไม่สะใจก็กินถ่านไปเลย ถ่านก็คือเป็นมัฟมันไม่โลกเป็นอะไร ก็ช็อกโกแลต อุ๊ย อะไรอ่ะจะ water toffee มีแบบหลายรสมันแข็งเหรอหรือมันมีหลายรสชาติ เบอร์รี่ทุกคนมันคืออะไรคือฝรั่งต่างประเทศฮิตกันมากแล้วอันนี้ติดล่าสุดติไปเจอร้านในไทยจะเป็นรูปแบบนี้นะครับอันนี้มีหลายรสชาติติซื้อแบบคละรสมาเขาก็จะมาเป็นอุ้ยหลากรสแบบนี้เหมือนลูกอมธรรมดาแต่เขาบอกว่าจริงๆอร่อยมากๆถ้ามีตะกร้าติดจะปักไว้ให้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราลองมาชิมกันก่อนเลยกินแบบนมลูกอมนะทุกคนเดี๋ยวลองชิมกัน มีความ หวานแล้วก็อมเปรี้ยวนิดๆหนึบๆกัดแล้วเป็นรอยฟัน จะเคี้ยวเพลินเนาะ แต่ความหวานกับแบบ ไม่ได้หวานมากอะนะมันแบบมันหวานหอมๆแต่ติดฟันอยู่นะทุกคนค่อยๆเคี้ยวค่อยๆอมมาลองอีกสีหนึ่ง ส้มเหรอ โอริโอ หอมโอริโอ เคี้ยวหนุบๆ เข้าใจทำอ่ะ ถ้ามีตะกร้าจะปักไว้ให้ทุกคนก็อร่อยอยู่นะติชอบ แต่เขามีแบบ freeze dry ขึ้นมาด้วยคือปกติอ่ะเป็นทัฟฟี่แบบนี้ใช่ปะแต่ว่าอันนี้เป็น freeze dry ทุกคนได้กันโอ้ยลูกสวยมาก รสชาติคล้ายกันแต่ว่าเหมือน freeze dry มีความเปรี้ยวมากขึ้นมามากกว่า อุ้ยอร่อยอ่ะเป็นแดนโบเลย อร่อยมากเป็นเปรี้ยวหวานหอม แบบเบอร์รี่ผลไม้ตอบโจทย์มาก ชอบอันนี้มากกว่า3อย่างนี้คือของร้านหมูปิ้งนะทุกคนอันนี้เมื่อกี้อันแรกที่เป็น sour อันนี้ไปลองท้าให้ลองอันนี้อร่อยดีและ นี่ครับ คือลูกอมบอนบอนอันนี้รสแอปเปิล อันนี้เป็นลูกอมที่แบบดังมากเยิ้มๆฮะ จะมีน้ำฉ่ำๆหน่อยทุกคน มันก็คือแบบน้ำตาลกรอบๆเป็นรสชาติน้ำซอสแบบนั้น ไว้มันหวานกรุบๆสดชื่นมาก รสลามูเน่ ดีนะกินเพลินแต่ว่าหวานนะทุกคนอันนี้ก็กินในจำนวนน้อย เยี่ยมเขาจะเยิ้มๆข้างในกรอบนอกเยิ้มหน่อย เป็นน้ำตาลเคลือบอยู่
อะไรกันเนี่ยให้มากัด show ดอก
เฮ้ย เป็นเหมือนลูกอุ้ย
ยังกับฝักข้าวโพดมันก็คือลูกอมประเภทหนึ่งที่แข็งๆเลยเอามาทำเป็นแท่งสวย
อ๋อ และล่าสุดหมูปิ้งก็ทำตีก็เลยสั่งมาซึ่งเขาจะเป็นลูกอมแท่งแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวจิ้มป๊อปเดียวแบบนี้มาให้ด้วยอยากรู้ว่ามันจะเปรี้ยวหรือมันจะหวานแต่ที่แน่ๆทุกคน น้องละลายค่ะ อันนี้คือมาแบบนี้คือน้องละลายอาจจะด้วยร้อนไง รูปทรงแบบจากโค้งสวยงามนะครับ แต่ว่าพอมาอยู่กับตีไม่นานก็ละลายเป็นแบบนี้ทุกคนมันเป็นแบบนี้เขาบอกว่าให้เหมือนว่ากัด show รอยฟันแล้วก็กินได้เข้าไปจริงๆในลูกลองจิ้มลงไปครับตึง อุ้ยก็ดูดีนะนี่ เปรี้ยวมาก ที่จิ้มโคตรเปรี้ยว เปรี้ยวแบบพี่เขาใส่ผงอะไรเนี่ยมันเปรี้ยวได้ขนาดนี้อ่ะ แสดงว่า ผงที่คลุกกับอันสีฟ้าอันแรกอ่ะไม่ใช่ผงน้ำตาลแล้วแต่ว่ามันผงเปรี้ยวเลยมันถึงได้เปรี้ยวได้ขนาดนี้มากัด ฟันเราจะไปด้วยไหม โอเคสรุปก็คือ มันอาจจะอยู่ที่เย็นเพราะแอร์ ฉะนั้น ไปกินทัฟฟี่เหมือนเดิม <laughs> นะครับทุกคนอันนี้คือติดได้มาเป็นขนมที่ราคาสูงมากแต่เขาบอกว่ามันเป็นมาร์ชเมลโล่ที่เป็นรูปหน้าของ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยรูปหน้าใครรูปหน้าฉันปะเหมือนมีหน้าเหมือนฉันปะเหมือนอยู่นะอันนี้นี่ เฮ้ยเป็นมาร์ชเมลโล่ที่ราคาสูงมากแต่เป็นรูปหน้าติได้มานะครับนี้สั่งมาจากต่างประเทศเลยนะเขาบอกว่าทำมาจากหน้าคนดังนะครับทุกคนเป็นน่าจะเป็นคนดังจากประเทศจีนนะครับทุกคนนี่ เฮ้ยมันเก๋ คือแพ็กเกจแบบดีงามอ่ะ มันแล้วมันกินได้จริงใช่ไหมเนี่ย มัน คิ้วตาใช่ปาก ใช่ใช่นี่คือฉันมันคือมาร์ชเมลโล่ที่เป็นหน้าของฉันเลยชัดๆดู อ่ะ เฮ้ยมันของปลอมหรือเปล่าวะ เหมือนติดกิน โฟมอ่ะ มันกินได้จริงไหมเนี่ย กัดจนหน้าตัวเอง เฮ้ยแล้วมันของปลอมมันสำหรับ show หรือเปล่า มันกินได้มันก็มีความเป็นรสแป้งๆหวานๆด้วย นึกว่ากินยางมะตอย <laughs> อ่ะแล้วแหละแต่มันตลกอ่ะมันเหมือนหน้าฉันเลย <laughs> หน้านี้นะครับมากินกับขันติไข่เยิ้มนะครับทุกคนซึ่งเป็นรสส้มรสใหม่อย่างในเซตมีช้อนแบบนี้นะครับเอาช้อนแบบนี้นะครับจิ้มเจาะลงไปจึ๊กแล้วก็กรีดล้อมนะครับทุกคนมันก็จะเปิดออกมาได้ง่ายๆเลยฟ้าดัง ฟื้ดึงในมัชโล ที่เป็นเหมือนหน้าเราเลยอะ <laughs> เปรี้ยวหวาน หอมกลิ่นโยเกิร์ตมาก เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับของดังใน TikTok นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามด้วยนะอยากให้กินอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาเยอะนะครับ I love you.